สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมศักดิ์ชมภูเลิศ นายกเทศมนตรีตำบลภูแล่นช้างสืบเนื่องจากทางเทศบาลตำบลภูแล่นช้าง ได้จัดตั้งโครงการขยะเพิ่มพูนที่บ้านนาปุ้นหมู่ 4 หมู่ 10 และบ้านใกล้เรือนเคียง ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวบ้าน มีสมาชิกทั้งหมด100กว่าครัวเรือนเข้าร่วมโครงการ โครงการขยะเพิ่มพูนดูได้จากชาวบ้านให้ความสนใจ และดูได้จากผลสัมฤทธิ์ทางเทศบาลตำบลภูแล่นช้างได้ทำโครงการนี้เกือบ1 ปี มียอดเงินฝากที่ทางสมาชิกนำขยะมาขาย เอาไปฝากไว้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรจำนวน 100,000 กว่าบาทภายในระยะเวลาเกือบ1 ปี ทีนี้การขายขยะก็จะเห็นผลสัมฤทธิ์จากชาวบ้านให้ความสนใจได้นำเศษขยะต่างๆมาขาย เวลาเป็นการเป็นงานชาวบ้านก็จะเก็บขยะเก็บไว้เก็บเอง ไม่ให้สถานที่งานแล้วก็สถานที่ในหมู่บ้าน มีรกรุงรังไปด้วยขยะ เศษขยะพวกหลอดกาแฟ พวกกล่องสุราพวกลอตเตอรี่ทางเทศบาลตำบลภูแล่นช้างก็ฝึกให้กลุ่มชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านได้ทำเพื่อมารวมกลุ่มกันแล้วก็จัดเป็นสินค้าได้โชว์ตามงานได้เป็นสินค้าโอท็อปก็ได้ออกงานประจำทำให้ชาวบ้านคณะกรรมการมีความรู้และรับความสนใจซึ่งเป็นสิ่งที่ทางเทศบาลตำบลภูแล่นช้างภาคภูมิที่สามารถนำขยะที่เหลือใช้แล้วนำมารีไซเคิลเพื่อให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้ เป็นการส่งเสริมอาชีพของเทศบาลตำบลภูแล่นช้างครับผม